พูดน่ะ พูดน่ะเพิ่นบ่อยากออกเด้อนี่
หญ้าทางบ่
นี่ไปลง
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้กับอีสานบ้านสวนเฮามา เอาเยาะปลาเด้อค่ะเดี๋ยวจังไดเฮาสิลงไปเอาว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเฮามาเกือบบ่ทันค่ะเพราะว่าน้ำมันเริ่ม ลงไปแล้วเฮามาเฮ็ดไว้โดนเติบประมาณ สองสาม อาทิตย์ค่ะประมาณนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาสิลงไปเอาว่าเฮาสิได้น้อยส่ำหลายส่ำใดเด้อค่ะมื้อนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เขากำลังเอา ด่างล้อมอะค่ะเพื่อจะบ่ให้ปลามันออกไปนะคะกำลัง เฮ็ดกันอยู่เด้อค่ะ ก็ตะจงก็ตะมวนก็ยายดอนเด้อค่ะกำลังล้อมอยู่ อีตาอ้วนแล้วหัวหมอเด้อค่ะแล้วท่านได้มาฮอดมาลุ้นกันอีกรอบนึงนะคะว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้ น้ำเหลือเท่านั้นละแม่ตาจง
ปาดมันคือสิตัวใหญ่คักแท้
ปลาอะไร
ปลาซิว
ปลาซิวอ้าวบ่
อู้
เอาพี่น้องมื้อนี้มาเอาเงาะเคียนลำปาวเงาะน้อยๆดอกพี่น้องเฮ็ดไว้เป็นเงาะกุ้งเงาะหยังเลย เพราะว่ามันบ่มีไม้บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ละเอียดบุนี่ครับ พูดน่ะ พูดน่ะเพิ่นบ่อยากออกเด้อนี่
ออกอย่างเนาะนี่แล้วหันบาดนี่
จักมาแต่ไสบุญ
ปากกาปลานิ่นครับ
ปานนี้ซุมนี่ตั้งแต่ข่อยมาปล่อยพุ่นนี่ยายดอน
มันบ่ออกไหมครับ
ข่อยมาปล่อยตาเป็นบ่าวหุ่น
แม่นของคันแท้เป็นปลาน้อย
แม่นอีหลีเด้ ตอนนั้นปีนั้นปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดน้ำท่วมธาตุพนมลมเอานี่ตุ้มเอามันหมดพุ่นน่ะเห็นว่ากองขาดนี่น้อยเหมือน
เบิ่งขึ้นมาแล้วเบิ่ง หญ้าทางบ่ กุ้งเฮ้ย
เยอะหน่อย
กุ้งก็มีกุ้งก็มี
อืม เอาอีตาอ้วนเอากระชังมาบอกอีตาอ้วนเอากระชังมา
มันเปียวเปียวคุเนี่ยไม่ยายแล้วสิเก็บตัวนี้น้อยแล้วแล้วนั่น เก็บไปปล่อยสาเฮา
พูดเบิ่งวันเฮ็ดโลด ย่อปากกาเนาะว่าแม่นย่อกุ้ง
โอ้ยอย่าเหยียบกุ้งไว้ตรงนี้
กุ้งมีกุ้งเลยครับนั่นนั่น พูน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 กุ้งเก็บเลยครับเก็บเก็บครับผม
ปลาหลายบ่
โอ้ เอากดออกมันบาแบตเตอรี่จ้ะ
ปลากับว่าหลายตัวนี้
เจ้าพ่อตัวนึงเลย
เอ้ยมีแต่ปลาช่วงนี้มันกินกุ้งจนไข่ยังลืม
น้ำมันน้ำมัน
เราเห็นจังไหนปลาจังสิบ่เข้า
ตัวกระมังเขียวๆไม่แม่เนี่ยจับกุ้งใส่เร็วๆ
มันไปลงหนองไงดิ ปากกาเดี๋ยวบ่เหลือดอกตายหมดนี่แหละ
พ่อหน่อย
พี่น้องมาเก็บกุ้งใส่กันเด้อตัวยาวๆอยู่
พ่อหน่อยก็มีบ่
มันทนปากกากัน
แม่เปิดไมค์อยู่บ่
เปิดอยู่แต่บ่รู้ว่าสิเว้าหยัง
บอกบ่ได้เจ้าหิวข้าวบ่
มาเก็บกุ้งแล้วอยากกุ้งตัวยาวๆอยู่มาเก็บกุ้งใส่กันมันอยาก
เฮ็ดยอกุ้งก็บ่ได้กุ้งพี่น้องปลาเขาหมดมันโดนโพด
อืม โอ้ปากกาคุณตัวนี้อีกแล้วหมดหมดก่อนตาดูเหนียวเห็นเนาะ
ปลาเข้าหมดเลยปลาไหลอยู่ไหนล่ะปลาไหลเรา
อืม
เอาเลยสิ โอ้ยมาจับใหญ่กุ้งตัวเดียวเดินไปเดินมาอยู่
อืม
เอามันป่าไม่ใช่กุ้งเลยเย็น
อ้าปากรัดนู่นนะ
กุ้ง
ซอยกันแล้วบ่ได้กินง่ายเลย
บ่ายโมงแล้ว
บ่ายสองครึ่งกินกัน
ปลาอย่างมันหน่อย
หยิบบ่ถือ
นี่ปลาบูน้อย
โดดไปโดดมาอยู่กุ้งก็ได้
ชมว่ากุ้งเต้นอีหลีเนาะยาย
ที่ยังเราปากกาเนาะบนบนบนยังนี่เนาะ
มันก็กุ้งเต้นอีหลีเต้นไปเต้นมาอยู่ ตายหมดแล้ว
ไว้
ตายไว้ปากกา
ปากกาก็ปนินตะวันขึ้นดินน้ำตายเลยเด่นไหม
น้องไง
เอาออกซิเจนมาใส่น้ำเนาะยาย
เออ แม่น ตายแล้วก็ได้ ต้นแตกแล้ว
ว้าย ปลาสลิดตัวนี้
บ่ใส่อีก
เคี่ยวอยู่ได้ตัวเคี่ยวอยู่ดอกกระมังออกเคี่ยง
เก็บปลาใส่เบิดก่อนให้เอากระมังเอา
จำแม่นด้วยกันหมดเลยไม่ม้วน
กินว่าอะไรอีกแล้ว
จำแม่นได้กัน
กินบ่ก็สิตามไปกิน
ทั้งหยำ
อืม
โอ้
กินด้วยไง
นี่บ่โอ้กุ้งไงกุ้งไงกุ้งไง
นี่เด้อค่ะปลาเฮาเจิมเจิมหยังเกาะ เจิมเล็กวิ่งไหม <laughs> วิ่งปลาขาว
โอ้ยอีสานบ้านสวนมาอีกแล้วมื้อนี่
จะเอาปลาลงต้มแล้วเด้อค่ะปลาข้อปลานิ้นปลาซิ้วเข่าเฮาเด้อค่ะเนี่ยเดือดพุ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 ดเลย แซ่บแล้วค่ะบัตตาอีนี่
ปลารดเข่าก็มี ปลารดเข่าของ ไอ้ช่วยมันยันยันยากมือวันที่ไหน ตัวปลา ตัวปลาเขาย่อพี่น้องเอ้ย ออกจากกัน
เด้อเดี๋ยวอะไรเนาะ ลงล่างหนูยายเนี่ยลงครกแล้วจ้า กุ้งสดๆแต่ว่าตอนนี้บ่เต้นแล้วเมื่อยที่ใดบุ <laughs> ช่วงนั้นเต้นคักบ่เค็มดอกว่าปลาแดกกัน พ่อใหญ่อันนี้ เอาอีหลี
เค็มกับเค็มแสบคือว่า
อืม เค็มก็เค็มแซ่บพ่อใหญ่อ้วนว่า
อ่ามะกอกเราอยู่ไหน
นี่เด้อยาย
มะกอกลงมา
มากลัวโอ้ยดกคักเด้อต้นนั้นเด้อไปเก็บมาไว้ถ้ากินโลดพ่อใหญ่จงนั่นมาขายก็ได้นั่น เต็มต้นอยู่เนาะพ่อมึง
รวยกับมันเค็มเลย
ก็กินกันเนาะบ่ได้ขี้ตัวเด้อล่ะ เอา
แม่นี่
เอาแซ่บแล้วว่าซั่นยายดอนว่า นี่เด้อค่ะอาหารตักจ้า จากโทรศัพท์เนี่ยลูกสาวว่า
ไปยินไปยินเลยนะ รูปเหรอครับ
ค่ะเรียบร้อยไปเลยค่ะสำหรับคลิปเอาเยาะปลาเยาะกุ้งอยู่เขื่อนลำปาวเฮาก็ได้ ได้ได้ต้มปลาได้ก้อยกุ้งได้ตำบักหุ่งเด้อค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกัน สำหรับคลิปเอาเยาะปลานี่จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจอีสานบ้านสวนแล้วก็ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ มาเด้อบัดตาอีนี่ กินอีหลีเลยเด้อบัดตานี้
เอาหนังเอาเลย